สิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ประกาศให้สำหรับชาวเชียงรายได้ทราบกันค่ะว่ายูเรนัสคลินิกของเราค่ะก็ได้มาทำการเปิดสาขาใหม่ที่นี่นะคะกับเชียงรายนะอยู่กันชั้น2ค่ะนะคะมีเพิ่มเติมเรื่องของความสวยงามก็สามารถค่ะนะคะมาพูดคุยปรึกษาขอคำแนะนำได้แล้วเราจะไปเรียนเชิญคุณเข้มและคุณมุกดาค่ะที่
มันมีแต่ว่า มันมีแค่นี้
photo backdrop แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ที่ photo backdrop จะเป็นในส่วนของซีน ผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารของทางยูเรนัสคลินิกค่ะคุณโอนะคะ คุณนิชาภามอบให้กับคุณสายันค่ะนักบุญค่ะผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับสถานที่ดีๆตรงนี้ด้วยค่ะกับที่เซ็นทรัลเชียงรายค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่พร้อมกับในส่วนของเจ้าหน้าที่ต่างๆด้วยนะคะให้กับทางยูเรนัสคลินิกของเราได้มาจัดกิจกรรมค่ะนะคะ ขอบพระคุณด้วยขอบพระคุณคุณสายันนักบุญนะคะและคุณโอค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณเข้มและคุณมุกดาที่ photo backdrop ค่ะ แล้วก็ลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บสักครู่นะคะโอเค standby เรียบร้อย เดี๋ยวเรียนเชิญนางงามทั้งสี่ท่านที่ photo backdrop ได้เลยค่ะเรียนเชิญคุณฟ้าใสประวินสุดาค่ะคุณน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์คุณแพรวนิชเรืองทองค่ะและคุณเฟิร์สหวังค่ะที่
มาแล้วค่ะ
photo backdrop ค่ะเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเป็นที่ระลึกนะคะที่ photo backdrop อีกหนึ่งครั้งค่ะพร้อมกับนะคะ ผู้บริหารจากทางนะคะศูนย์การค้าค่ะเซ็นทรัลเชียงรายด้วยแล้วก็ของทางผู้บริหารของทางเราด้วยหรือเปล่าคะด้วยเนาะอันนี้ขอเซ็นทรัลก่อนนะคะขอช็อตนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลำดับถัดไปจะเป็น ผู้บริหารของทางยูเรนัสค่ะสักครู่นะคะขอช็อตนี้ก่อน ถ่ายได้เลยนะคะมีทั้ง วิดีโอด้วยไหมคะโอเคค่ะลำดับถัดไปเรียนเชิญนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณสายันนักบุญค่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยลำดับถัดไปเรียนเชิญตัวแทนนะคะผู้บริหารยูเรนัสคลินิก เรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญยูเรนัสคลินิกค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคุณน้ำปั่นคุณแบมค่ะคุณ ซีเจนะคะมีท่านไหนเพิ่มเติมไหมคะขออีกหนึ่งท่านได้ไหมคะ อีกหนึ่งท่านคุณออย อะ โอเคเชิญค่ะ สองสองเลยค่ะพี่ออยอยู่ข้างพี่แบมได้เลยนะคะ เชิญค่ะโอเคครบถ้วนค่ะดีค่ะสวยงามค่ะ ขอซ้อนไหล่นิดนึงได้ไหมคะซ้อนไหล่เพราะตอนนี้เฟรม แน่นมากเลยซ้อนไหล่นิดนึงนะคะ โอเคชิดๆนิดนึงนะคะได้ไหมคะเฟรมได้นะเก็บพอเนาะเก็บพอเนาะ
มันไม่ได้
สวยงามค่ะอันนี้กล้อง
เสร็จ
เราก็ถ่ายรวมแหละเนาะ
นี่กล้องของทางยูเรนัสคลินิกค่ะกด mini heart นะคะ
ช็อตรวมอย่างเดียวไม่มีเดี่ยว
อันนี้อะไรหัวใจ แก้ม โอเค ต่อไปวิดีโอค่ะวิดีโอค่ะวิดีโอของทางยูเรนัสคลินิกค่ะขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจนิดนึงเนาะโบกมือ bye bye mini heart ได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นของทางศูนย์การค้าหรือเปล่าเอ่ย โอเคโอเคนะคะลำดับถัดไปขอบคุณผู้บริหารค่ะเชิญคุณแบมพักผ่อนค่ะคุณ ซีเจค่ะแล้วก็คุณออยแล้วก็คุณนะคะพักผ่อนได้เลยค่ะแล้วลำดับถัดไปเรียนเชิญโชว์ค่ะยิ่งใหญ่อลังการสวยงามค่ะถ่ายภาพนะคะร่วมกับคุณเข้มหัสวีร์คุณมุกดาแล้วก็นางงามทั้ง4ท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ สวยงามมาก โอเคค่ะสวยงามค่ะ
มุกอู้อ่ะ
อ่ะสอนไหลนิดนึงได้ไหมคะเฟรมได้ไหมสวยงามไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล้องของทางทีมโชว์ก่อนนะคะ เรียบร้อยต่อไปเป็นของทางเราค่ะยูเรนัสคลินิกค่ะ ลูกค้าท่านไหนค่ะที่ยังไม่เคยได้รับบริการการตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้าแวะมาตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้ากันได้แล้วก็เดี๋ยวติดตามนะคะสำหรับคุณเข้มหัสวีไปกันกับเราอยู่แล้วกับยูเรนัสคลินิกนะคะคุณมุกดาเช่นเดียวกันสามารถที่จะ ไปอัปเดตนะคะว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะได้เจอคุณเข้มหัสวีแล้วก็คุณมุกดาอีกเมื่อไหร่ยังไงนะคะติดตามได้ที่ Facebook ของยูเรนัสคลินิกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเดือนนี้มีถึง3อีเวนต์ค่ะนะคะก็ติดตามกันได้รวมถึงเดือนหน้าด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้วิดีโอค่ะสวยงาม อันนี้วิดีโออีกหนึ่งครั้งค่ะวิดีโอใช่ไหมคะอันนี้วิดีโอของทางทีมโชว์ค่ะ สักครู่อ๋อซูมจากตรงกลางนะคะแล้วก็ฟรึบออกไป กรีดกรายระระสัดสัดสัดสู้ดีค่ะ โอเค โอเคขอบพระคุณทีมโชว์ค่ะแล้วต่อไปจะเป็นช็อตเป็นคุณเข้มหัสวีคุณมุกดาแล้วก็นางงามค่ะถ่ายรูปเยอะนิดนึงนะคะวันนี้แบบงาน grand เนาะ โอเค โอเคค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ถ่ายนะคะสำหรับคุณเข้มหัสวีร์คุณมุกดาแล้วก็นางงามทั้ง4ท่านด้วยวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะทั้ง FC แฟนคลับนะคะทุกท่านเลยนะคะชาวเชียงรายเองก็ดีแล้วก็จากหลายๆท่านด้วยที่มาหลายๆที่ด้วยนะคะมาร่วมกันในงานครั้งนี้ค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณเข้มหัสวีร์คุณมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะจากนักแสดงช่อง 7 HD นะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณค่ะคุณฟ้าใสกระบินสุดาดูอิน Miss Universe Thailand 2019 และ Top 5 Miss Universe นะคะ 2019 ค่ะ คุณน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ค่ะ Miss Universe Thailand 2016 และ Top 6 ค่ะ Miss Universe 2016 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณแพรวณิชเรืองทองค่ะ Miss Supranational Thailand 2022 และก็ Miss Supranational 2022 ค่ะ และก็คุณเฟิร์สหวังนะคะ Miss Supranational Thailand 2023 แล้วก็ Miss Supranational Top Model 2023 ค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวลำดับถัดไปในขออนุญาตประชาสัมพันธ์รายชื่อ VIP ค่ะ ลูกค้ายูเรนัสคลินิกนะคะที่เปิดใจแล้วก็เรียกว่าอยากจะดูแลนะคะที่ยูเรนัสคลินิกค่ะมาถ่ายภาพคู่กับคุณเข้มและคุณมุกดาที่ photo backdrop ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รายชื่อเลยนะคะคุณครีมยกมือค่ะโอเคเชิญได้เลยค่ะที่ photo backdrop ค่ะ ถ้าอยากจะได้กล้องมือถือด้วยฝากให้เจ้าหน้าที่ถ่ายได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้รูปสวยๆเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวให้ทางทีมงานของเราไปปรับแสงปรับสีกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราลงรูปไว้ให้ที่ Facebook Fanpage ของยูเรนัสคลินิกค่ะท่านที่2ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ อ๋อ แก๊งนางพญาค่ะโหชื่ออยากเห็นหน้าเลยแก๊งนางพญาค่ะแก๊งนางพญาค่ะนี่แสดงว่ามาเป็นแก๊งนี้เหรอคะชื่อแก๊งสุดยอดมากหูแต่ละท่านสวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ แก๊งนางพญานะคะท่านที่สองนะคะท่านต่อมาค่ะ คุณแต๋วค่ะ ขออภัยค่ะ คุณแต๋วนะคะแล้วก็คุณน้ำฝนแล้วก็คุณยาย ต่อคุณน้ำฝนกับคุณยายค่ะ ค่ะแล้วก็ มาแล้วใช่ไหมคะมาโอเคน้องโก้บอกพี่นุ้ยนะคะแล้วก็ลำดับถัดไปโดยเชิญคุณอนงค่ะยกมือให้นุ้ยดูนิดนึงโอเคค่ะต่อตรงนี้ได้เลยค่ะท่านต่อมาค่ะคุณหลานค่ะคุณหลาน ต่อได้เลยค่ะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็จะได้มีการแซงคิวกันเกิดขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ด้านหน้ากับนางงามนี่ก็คือทีมงานของเราได้ถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะตรงนี้ ต่อเลยค่ะคุณเอค่ะอ้าวคุณเอค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะเอไหนคุณเอไหนคะลูกค้าเรา คุณเอมาต่อคิวตรงนี้ให้นุ้ยหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าขออนุญาตไล่เรียงกันไปมันจะได้แบบว่า ไม่เกิดการสับสนหนึ่งแล้วเราจะได้ทำงานง่ายด้วยสามจะไม่มีการแซงคิวกันเนาะ นะคะ ไม่อยากมีดราม่าเดี๋ยวแบบอุ้ยทำไมคนนี้แซงคิวพี่ละน้อง หนูก็อยากจะทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยแล้วถัดไปคุณพินค่ะ คุณพินค่ะ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ยมายัง อ๋อมีบางท่านกลับไปแล้วเนาะเรียกซ้ำอีกหนึ่งครั้งคุณพินนะคะคุณพินไม่อยู่แล้วเนาะกลับไปแล้วเนาะอ่ะโอเคท่านต่อไปเลยค่ะคุณหมวยค่ะยกมือคุณหมวยนับหนึ่งคุณหมวยนับสองคุณหมวยนับสามไม่อยู่นะคะขออนุญาตข้ามค่ะคุณนีค่ะคุณนีคุณนี คุณนีนับหนึ่งคุณนีนับสองคุณนีนับสามลูกค้า VIP ของเรามีอีกไหมคะโอเคท่านต่อมาคุณกิฟต์ค่ะคุณกิฟต์ โอเคท่านนี้แน่เลย ใช่ไหมคะต่อคิวด้านนี้เสื้อขาวนะคะคุณกี้ค่ะคุณกี้โอเค เดี๋ยวต่อจากคุณนีนะคะ คุณกิฟต์ค่ะต่อจากคุณกิฟต์ แล้วคุณกี้แล้วก็สุดท้ายคุณต่ายค่ะ คุณต่าย อ่ะโอเคมาแล้วครบแล้วเพิ่มเติมไหมอ่ะ ลูกค้าเลยเพิ่งจะลูกค้าตรงนี้เลยชื่ออะไรลูก ไม่ได้ยินพี่นุ้ยไม่ได้ยินหูตึง คุณตั้มโอเคค่ะด้านนี้ค่ะอ๋อไม่ใช่ คุณตั้มด้านนู้นค่ะ ตั้มมีผู้จัดการค่ะอันนี้ได้ถ่ายบ่อยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะ หยอกหยอกนะคะเอามาค่ะอ่ะโอเครอบนี้ก็ นะคะขอให้เป็นภาพความประทับใจคุณเข้มแล้วก็คุณมุกดาด้านนู้นพร้อมกับแขก VIP ของเรานะคะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากจบตรงนี้ไม่แน่ใจบินกลับกี่โมงเหรอคะพี่ตั้มคะ ฮะ โอ้ต้องกระชับนิดนึงเนาะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะได้มี ไปตรงนู้นหรือเปล่า กลับพร้อมกันไหมคะอ๋อไม่ได้กลับพร้อมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวหลังจากจบถ่ายแขก VIP ของเราตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะได้ไปจอยๆกันกับFC แฟนคลับนะคะทางด้านนู้นเนาะในขออนุญาตปิดเบรกการประชาสัมพันธ์สำหรับกิจกรรมในรอบนี้เลยแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวนี้จะมีอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะมาโฟนมาแจกของรางวัลกันด้วยนะคะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้กับยูเรนัสคลินิกเยอะๆคุณจะได้เจอดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะก็ฝากแวะมาโหวตดาราที่คุณชื่นชอบในบูธกิจกรรมของเราได้ค่ะจัดกันจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมรอบนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในรอบหน้า 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นเดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบด้วยค่ะรอบนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ